ในแต่ละปี กองทัพบกจะได้รับน้องๆ ชายไทยเข้ามาเป็นทหารกองประจำการปีละ 2 ผลัด โดยแต่ละนายจะต้องผ่านการฝึกหลักสูตรทหารใหม่เบื้องต้น ที่เข้มข้นนานถึง 6 สัปดาห์ ซึ่งปัจจุบันกองทัพบกได้ดำเนินการฝึกทหารใหม่ รุ่นปี 2566 ผลัดที่ 1 ครบตามหลักสูตรเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการฝึกหลักสูตรทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ต่อเนื่อง เพื่อให้น้องๆ ทหารใหม่ได้เรียนรู้งานและหน้าที่ตามตำแหน่งที่ตนเองบรรจุครับ วันนี้กรมทหารม้าที่ 2 จะนำทุกท่านเข้ารับฟังพูดคุยกับน้องๆ ทหารใหม่แห่งกองทัพบก ที่ทั้งเตรียมใจสมัครเป็นทหาร และที่จับได้ใบแดง แต่ที่เหมือนกันคือ พวกเขาเป็นพลทหารที่มีชาติพันธุ์ชนเผ่าของแต่ละชนเผ่า ซึ่งจะได้มาเล่าประสบการณ์ที่หาไม่ได้นอกกองทัพครับ วันนี้เราได้นำทุกท่านมายังหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารม้าที่ 7 กรมทหารม้าที่ 2 เพื่อมารับฟังความรู้สึกของน้องๆ ทหารใหม่กลุ่มชนเผ่า ว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นทหาร และเมื่อเข้ามาเป็นทหารแล้วได้อะไรบ้าง เชิญมารับชมครับ สำหรับกลุ่มนี้เป็นการฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ของน้องๆ วันนี้จะทำการฝึกในเรื่องการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร ทราบว่าในกลุ่มนี้มีน้องๆ ที่มาจากชนเผ่าจำนวน 2 นาย เดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆ กันนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับครู ทราบว่ามีน้องๆ ที่มาจากชนเผ่าจำนวน 2 นายอยู่ในกลุ่มนี้ชื่อน้องอาชิตะกับน้องจตุรงค์ เดี๋ยวพี่อยากจะสอบถามความรู้สึกของน้องๆ หน่อยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
พลทหารอาชิตะ ครับ พลทหารจตุรงค์ ครับ
เดี๋ยวเราจะให้น้องทหารใหม่แนะนำตัวก่อนนะครับ
กับผมพลทหารจตุรงค์ โน้มน้าว ชนเผ่ากะเหรี่ยงครับ
ทำไมน้องถึงตัดสินใจมาเป็นทหารครับ
ตะโมแกสายทหารเลอะจะฉีดดีเลยเนาะ เพราะนี่จะวุฒิ ปวช เลยเนาะ ตะโมสายเลอะจะวุฒิ ได้สมัครสอบแกนักเรียนนายสิบต่อเนาะ ตะโมบรรจุสายแกนึแกข้าราชการ ตะโมเมอสายเลอะจะโมจะป้า ดิซอเลอะจะเดอปา ก็สะคือเวสาเนาะ เลอะจะในแกทหารเนาะ ก็เลยแกจะตัดชั่วโมงเลอะตะโคตะขาเนาะ เลอะพี่จะเปิดสมัครแกทหารเนาะ
อยากจะบอกอะไรให้กับคนที่รับชมได้ทราบถึงความรู้สึกที่เราได้เข้ามาเป็นทหารครับ
เลอะไปแกทหารเนาะ ปะเนี่ย อันนี้เลอะไปเคยชั่วโมงเนาะ ดิซอทางกองทัพ ก็เมื่อวิทยาศาสตร์เดอกูโมสกอ เลอะมาสกอตา ดิซอตะแบ่งแยกปะเนาะ တမဲပတန့ၢ်ကဲ ชนชาติ ชนชาติ ခီဘၣ်, เชื้อสายเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์ ခီဘၣ်, တန့ၢ်အိၣ်တစံၣ်တခီခီဘၣ်, တန့ၢ်တိၢ်ภาษา ภาษา ခီဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ทางกองทัพ အကီၢ်ဆၢပခံ ဒ်သိးလီၤစးကီးဂၤဖးနီၤ, တဘၣ်ပလံၤဘၣ်, တဘၣ်ဆိကမိၣ်အါဘၣ်, ဒ်သိးทางกองทัพ အကီၢ်ဆၢနခံဂ့ၤ ဒ်သိးကွၢ်ဆၢတခံနီၤ. တမိၢ်ကွဲးစးပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ ကမီၤစ့ၢ်ကီး လၢအနံၣ်ကတုၤက့ၤ ကွၢ်ပယဲၢ်ပကဲทหารနီၤ, ပကဲทหาร ဒ်သိးလီၤစးနီၤ จะภูมิใจအါကျိာ်လၢဖဲတန့ၢ်ပကဲทหารနီၤ န့ၢ်โอกาสမၤတၢ်မၤလၢအဂ့ၤကတၢၢ်နီၤ လၢဖဲတခုအတဃၣ်တကန့ၢ်မးနီၤ.
กับผมพลทหารอาชิตะ มณมโนธรรม ชนเผ่าม้งครับ
แล้วน้องล่ะครับ ทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นทหารครับ
Ntawm kuv tsev ฐานะ kuj tsis tshua zoo thiab vim tias kuv kawm ntawv qis qis os, thiab kuv ua liaj ua teb xwb nyiaj los kuj tsis tshua tau thiab. Thaum ua ntej kuv kuj tsis tau ตัดสินใจ tuaj ua ทหาร thiab, vim tias kuv hnov tias nws saum tej ntawd sab sab thiab khwv khwv os. Kuv kuj ntshai tsam kuv tuaj los kuv them tsis tau os, kuv thiaj li tsis สมัคร tuaj. Kuv thiaj li xav tias จับฉลาก kuv thiaj จับ lawm ใบแดง. Ua ntej thaum kuv yuav tuaj kuv kuj ntshai thiab, thaum hnub koj tuaj txog lawm lawv kuj saib xyuas tej ntawd zoo thiab, lawv kuj จับ khoom siv zaub mov noj tsheb pw tej ntawd no txhua leeg thiab. รวมถึง cov ครูฝึก lawv los lawv kuj saib xyuas yus tas li thiab. เวลา thaum yus muaj mob los lawv kuj coj yus mus nrhiav mom thiab. เวลา thaum tshav ntuj kub, thaum yus saum tshav ntuj kub lawm lawv kuj noog tas li tias puas nqhis dej thiab. Lawv kuj saib xyuas yus thoob yam lawv li kwv yom, ua rau yus kuj zoo siab tias yus tuaj no kuj muaj lawv ดูแล yus.
เมื่อเราได้เข้ามาเป็นทหารแล้ว เรารู้สึกว่าเราได้รับอะไรบ้างครับ จากการเข้ามาเป็นทหาร
Kas tuaj ua ทหาร yom, nws kuj tsis tau hnyav li yam lawv hais thiab yom. Txog thaum koj ผ่านการฝึก tej ntawd los los nws kuj ua rau koj เชื่อมั่น koj tus kheej thiab koj txiav txim siab los kuj tsis yuam kev thiab koj tau paub tej yam tshiab tshiab tej koj tsis kheev tau paub los ntej yom. Thiab koj tseem tau อดทน tej ntawd, tau ระเบียบวินัย tej ntawd yom. Nws kuj tau nyiaj hli thiab, nws thiab lawv yuav ผลักดัน kom koj kawm ntawv kom siab dua qub thiab. Thiab koj kuj tau ประสบการณ์ ที่ koj nrhiav tsis tau ntawm liaj ntiaj teb yom. ในส่วน ntawm kuv niam kuv txiv los lawv kuj ntshai tias kuv tuaj ทหาร thiab. Cov nyob hauv zos los lawv kuj tsis tshua ntxub kuv thiab, kuj ua rau kuv zoo siab thiab.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ได้รับฟังความรู้สึกของน้องๆ ทหารใหม่ ชนเผ่ากะเหรี่ยง และชนเผ่าม้ง ว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นทหาร และเมื่อเข้ามาเป็นทหารแล้วได้อะไรบ้าง ต่อไปเราจะพาไปรับฟังความรู้สึกของน้องทหารใหม่ชนเผ่ามูเซอ ว่าเขาได้รับอะไรบ้างจากการเข้ามาเป็นทหาร ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องทหารใหม่ได้แนะนำตัวกันก่อนนะครับ
กับผมพลทหารยนรัตน์ ชุติเวชอนุกูล มาจากชนเผ่ามูเซอครับ
เมื่อเราได้เข้ามาเป็นทหารแล้ว เรารู้สึกว่าเราได้รับอะไรบ้างจากการเข้ามาเป็นทหารครับ
Ngaq คิดว่า ngaq ได้ความอดทนและความแข็งแกร่ง ทั้ง ngaq โตและ nyi ma suhˍ ม่วนและการฝึก tawˇ choˬ kaꞈ chehˇ ve ทำให้ ngaq สามารถวัดดากับอุปสรรคที่ ngaq เจอได้ดีขึ้น ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น Ngaq คิดว่า ngaq โตเป็นชมอมากขึ้น พอผ่านเวลาที่มาแชซา ทำให้ nyi ma haˍ ngaˬ pa ngaˬ e ว่าถ้าเขามาแชซามากกว่า ngaq อีก ที่ ngaq มาจนถึงทุกวันนี้ haˍ ngaˬ pa ngaˬ e มากๆ ครับ Taˍ haˉ ได้สอนให้รู้จักรักษาเวลา และ กล้าเตเวการเป็นทีม ให้รู้จักรับผิดชอบ ทั้งแม่ฟูที่ ทั้ง ngaq โตและส่วนรวมครับ ทุกชอได้รับการปฏิบัติ a ma te kaꞈ hk'a shuˍ daꞈ ve เท่าเทียมกัน choˬ kaˬ lo a htaˇ วันแรก ทุกชอ a ma te kaꞈ hk'a shuˍ daꞈ ve ได้รับสิ่งของเครื่องใช้ hk'a shuˍ daꞈ, uˉ iˍ htaˇ tuˬ htaˇ หรือแม้แต่ awˬ caˇ htaˇ ก็ htaˇ hk'a shuˍ daꞈ, ไม่มีชอไหนได้รับสิทธิพิเศษ ซึ่งในฐานะ ngaˬ เป็นคนชนเผ่า รู้สึกดีมากครับ ที่ทุกชอได้รับโอกาสเท่าเทียมกันครับ
หลังจากที่เราได้รับฟังความรู้สึกของน้องทหารใหม่เผ่ามูเซอกันแล้ว ว่าเขาได้อะไรบ้างจากการเข้ามาเป็นทหาร ต่อไปเราจะพาท่านไปพบกับน้องทหารใหม่เผ่าม้ง เพื่อรับฟังความรู้สึกของน้อง ว่าเมื่อกองทัพมอบสิ่งดีๆ เหล่านี้ให้กับเขา เขามีความรู้สึกอย่างไรกับกองทัพบ้าง ไปชมกันนะครับ ครับ และตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงเลี้ยงกองพันทหารม้าที่ 7 กรมทหารม้าที่ 2 ซึ่งขณะนี้น้องๆ ทหารอยู่ในระหว่างการรับประทานอาหาร อีกสักครู่หลังจากที่น้องทหารรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราจะไปพบปะพูดคุยกับน้องทหารกันครับ ขณะนี้น้องๆ ทหารรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสอบถามความรู้สึกของน้องๆ ทหารกันครับ เชิญน้องทหารใหม่แนะนำตัวครับ
กับผมพลทหารชุติพัฒน์ แซ่ลี ชนเผ่าม้งครับ
เมื่อกองทัพมอบสิ่งดีๆ ให้เราแบบนี้ มีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับกองทัพบ้างครับ
Kuv xav coj kuv lawv kev muaj peev xwm has lus Hmoob ntawm kuv tus kheej coj pab cov nais ngas ua hauj lwm pem ชายแดน. Kuv xav tas kuv lawv kev has lus Hmoob ntawm kuv tus kheej yuav pab coj mus tshais lus Hmoob tau, hab ntsug cov tuab neeg nyob hauv พื้นที่ has lus tau.
Hab noog puab haij kas taam taam เวลา puab has lus Moob yug yug thiaj li yooj yim ntawm kev ua hauj lwm ntawm peb cov nais ngas, hab kuv thiaj li paab กระจายข่าว hab qha tej yam ข่าวสาร yoo yoo ntawm peb cov nais ngas dlhau ntawm kuv le kev has lus Moob rau peb cov Moob.
ขอบคุณน้องชุติภาสมากๆ ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับความรู้สึกของน้องทหารใหม่เผ่าม้ง ที่แสดงความรู้สึกดีต่อกองทัพ ต่อจากนี้เรายังมีน้องทหารใหม่อีกหนึ่งนาย ซึ่งเป็นชนเผ่าลัวะ เราจะไปรับฟังความรู้สึกของน้อง ว่าอยากจะบอกอะไรให้ผู้รับชมได้ทราบถึงความรู้สึกที่ได้เข้ามาเป็นทหาร ไปกันครับ ไม่ทราบว่าพลทหารที่มาจากชนเผ่าชื่อน้องจักริดอยู่ไหมครับ เชิญน้องทหารแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ กับผมพลทหารจักริด ตันกาบ ชนเผ่าลัวะครับ
เมื่อกองทัพมอบสิ่งดีๆ ให้เราแบบนี้ มีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับกองทัพบ้างครับ
โซนำความสามารถด้านภาษาของเอิ้นมาจ้วยงานของกองทัพ โดยการโซเป็นครูสอนภาษาชนเผ่า เพื่อขยายภาษาชนเผ่าบนกำลังพลของกองทัพ ประสานงานและข้อมูลข่าวสารกลุ่มชนเผ่าต่างๆ โดยเกยต้องจ้างล่ามภาษา อนสิ้นเปลืองงบประมาณ จ้วยอนกองทัพประหยัดงบประมาณกุนส่วนหนึ่งครับ
อยากจะบอกอะไรให้กับคนที่รับชมได้ทราบถึงความรู้สึกที่เราได้เข้ามาเป็นทหารครับ
การเป็นทหารนั้นแม้เอิ้นจะต้องผ่านการฝึกที่เข้มข้น แต่ก็เกยกุนยากลำบากจนเกินเลอ เกยกุนแองอนเอิ้นเสียเวลากับส่วนนี้สักเท่าไหร่ ในร่วมกับกันกับแองอนเอิ้นกุนฝึกนะฝนนำเอง อนมีความอดทน อดกลั้น เสียสละ และมีความรับผิดชอบดกขึ้น สามารถนำประสบการณ์เหล่านี้ไปใช้ในการแองงาน หลังจากที่เอิ้นปลดประจำการครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับความรู้สึกของน้องๆ ทหารใหม่ ท้ายนี้ผมขอเชิญชวนน้องๆ ชายไทยทุกคนที่มีอายุครบตามเกณฑ์ และมีใจรักอยากเข้ามาเป็นทหาร ได้เข้ามาสัมผัสชีวิตในรั้วของกองทัพบก และเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด พร้อมทั้งขอฝากผลงานต่างๆ ที่พวกเราได้ดำเนินการตามสื่อต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
เราเลือดทหารนักรบผู้กล้า จะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาด